กับอีกอันนึง นะท่านอาจจะไปคำนวณโดยสูตรเปิดร้อยละดิฉันก็ไม่มาพูดถึงนะคะนี่ขอสรุปวิธีการสุ่มตัวอย่างอาจจะยากนิดนึงนะคะก็อาจจะพูดเพียงแต่ว่า หนึ่งนึกถึงการโยนเหรียญ ออกเหรียญหัวก้อยโอกาสความน่าจะเป็นของการเกิดหัวก้อยเป็นร้อยละเท่าไหร่ โอ้ร้อยละ50ตอบถูกหมดเดี๋ยวดิฉันเลี้ยงเบรกตอน 10:30ท่านตอบถูกแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้สอนสถิติเลยท่านตอบ probability ถูกโยนเหรียญ1ครั้งโอกาสเกิดหัวก้อยร้อยละ50หรือเศษ1/2ถ้านึกถึงที่ดิฉันพูดโยนเหรียญแปลว่าดิฉันกำลังจะ บรรยายเรื่องอาศัย probability การสุ่มตัวอย่างแปลว่าสมาชิกทุกหน่วยมีโอกาสถูกเลือกเท่ากันเช่นถ้าวันนี้ดิฉันจับฉลากมาสัก10คน120คนในวันนี้มีโอกาสถูกเลือกเท่ากันเลย สมมติดิฉันบอกว่าติดใจเป็นพิเศษอาจารย์เสื้อเหลืองแต่ถ้าจับฉลากอาจจะไม่ได้ท่านเห็นไหมแปลว่าทุกหน่วยมีชานส์มีโอกาสถูกเลือกเท่ากัน และขีดเส้นใต้10เส้นเลยผู้วิจัยต้องทราบจำนวนประชากรการอาศัยการโยนเหรียญต้องรู้จำนวนประชากรเช่นจำนวนนักเรียนในโรงเรียนที่มาใช้บริการห้องสมุด ตอนนี้วิธีแรกสุดที่ท่านเคยได้ยินเนาะ หลายคนเป็นคอวิจัยอยู่แล้ว ท่านเรียกว่าสุ่มอย่างง่ายหรือแบบธรรมดา simple random sampling อาจจะใช้วิธีจับฉลากหรือใช้ตารางเลขสุ่มก็ได้ สิ่งที่ฉันแค้นใจทุกวันนี้ดิฉันสอนมหาวิทยาลัยเอกชนตั้ง10แห่งนะ เพราะมหาวิทยาลัยมททไม่มีชั้นเรียน เป็นมเปิดเนาะเขาให้ไปสอนเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาดิฉันก็ไปอยู่มศรีปทุมมเกริกแล้วฉัน บรรยายปริญญาโทนิเทศศาสตร์ลูกศิษย์เขียนข้อสอบมาดิฉันแค้นใจทุกวันนี้ไม่ค่อยเข้าเรียนเขาเขียนว่าไงรู้ไหม สุ่มตัวอย่างแบบมักง่าย ท่านอย่าท่านเลคเชอร์เดี๋ยวท่านไปพิมพ์โอ้พออย่างมักง่ายถ้าท่านเขียนผลงานระดับ8ระดับ9เข้ามาเชื่อไหมดิฉันเห็นบอกสุ่มตัวอย่างแบบมักง่าย บทอื่นดิฉันไม่อ่านเลย นะนี่คือแบบโอ้ใจหายทีนี้ไปบรรยายพยาบาลก็บอกอาจารย์หนูไม่สุ่มแบบ random 4 random 5ก็ดีแล้วแปลว่าอะไร สุ่ม4สุ่ม5เนี่ยเขาเล่นคำนั้นดิฉันจึงฝาก2คำไอ้สุ่มอย่างมักง่ายอย่าเอามาใช้สุ่มอย่าง random 4 random 5ห้ามเอามา ทฤษฎีวิจัยก็เรียกว่าสุ่มแบบอย่างง่าย นะอย่างธรรมดาโดยใช้จับฉลากนั้นเป็นพื้นฐานนั้นของท่านวันนี้กลับไป นะเทคนิคเวลาทำจริงๆดิฉันได้ทุนมาดิฉันเชื่อไหม ไม่เคยทำฉลากหรอกแต่ต้องเขียนตามทฤษฎีว่าใช้วิธีจับฉลากนี่ถ้าท่านทำจริงๆท่านก็ไปทำฉลากถ้าคนมีไม่เกิน100คนท่านเขียนฉลาก100เบอร์ เบอร์ที่1ตรงกับกาญจนาเบอร์ที่2ตรงกับคณิษฐาถ้าหยิบได้เบอร์ไหน นักเรียนชื่อนั้นจะเป็นกลุ่มตัวอย่าง แต่ถ้าเกิด คนเป็นร้อยเป็นพันมานั่งทำฉลากสิ้นเปลืองภาษาวิจัยเขาเรียกว่าใช้ตารางเลขสุ่มเขาก็จะมีตารางท้ายเล่มวิจัยเป็นตัวเลขเป็นกลุ่มๆเช่น1 3 7 9 11และท่านบอกว่าอยากจะใช้ตัวเลขหลักที่3ก็ไปตรงกับเบอร์9เบอร์9ตรงกับนักเรียนอะไร ก็เปลี่ยนไปเลขไปเรื่อยๆนะคะ วิธีที่2สุ่มแบบมีระบบ นะวันนี้ดิฉันฉายชื่อให้ท่านกันละกันว่าสุ่มอย่างง่ายสุ่มอย่างมีระบบสุ่มอย่างมีระบบกับสุ่มอย่างง่ายเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่านักเรียนในโรงเรียนจะมีรหัสประจำตัวเรียงกันเป็นระบบหรือรายชื่อใน Yellow Pages จะเรียงตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกถูกไหมคะถ้าอะไรมันเรียงเป็นระบบอยู่แล้วเราก็ใช้คำให้เก๋ไก๋ เรียกว่าการสุ่มตัวอย่างแบบมีระบบ เพราะ อันนี้จะดีคือมันเกิดการกระจายไม่กระจุก ยกตัวอย่างในหมู่บ้านหนึ่งมี200หลังคาเรือนเราจะสุ่ม 10% ได้มา20หลัง สูตรนี้เราก็หาช่วงห่าง K เท่ากับประชากรหารกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ10แปลว่าทุกๆ10หลังเอามา1หลัง แล้วถ้าหมู่บ้านนี้มีอยู่30ซอยแปลว่าเรากระจายไปถึง30ซอยเลยถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นสุ่มอย่างง่าย บังเอิญเราจับฉลาก30 20หลังคาเรือนอยู่ซอย1ได้ไหม ได้ถูกไหมการจับฉลากสองวิธีนี้คล้ายกัน แปลว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยมีเหมือนสองข้อที่ดิฉันยกตัวอย่างนะ ถ้าวันนี้ใครอยากจะศึกษาความพึงพอใจและหาข้อเสนอแนะใช้สองวิธีเลือกเอาหนึ่งวิธี ส่วนวิธีที่3เปิดโอกาสให้ใช้สำหรับคนที่หยอดวัตถุประสงค์ข้อที่2เมื่อสักครู่ว่าใครจำได้วัตถุประสงค์ข้อที่2ที่ฉันแอบหยอดไว้คือเพื่อเปรียบเทียบโอได้เต็มอีกแล้วเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเที่ยง เพื่อเปรียบเทียบเมื่อไรที่ใช้คำว่าเพื่อเปรียบเทียบสุ่มสองอย่างเมื่อสักครู่ตกไปท่านต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น คือ stratified random sampling การสุ่มแบบแบ่งพวกแบ่งชั้นนะเวลาดิฉันไปสอนนายตำรวจคนหนึ่งอะนะฮะพันตำรวจคนหนึ่งไม่ค่อยมาเรียน มาเขียนข้อสอบดิฉันปริญญาโทสุ่มแบบแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกเขาก็อายเขินดิฉันทุกวันนี้ตอนนั้นกำลังเลือกตั้งการเมืองดิฉันบอกตั้งแต่ดิฉันสอนมาเนี่ย นะไม่มีนะสุ่มแบบแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกเขาก็เขินนะสุ่มแบบแบ่งพวกแบ่งชั้นหรือสุ่มแบบจัดชั้นนั้นท่านโน้ตเอาไว้ถ้าวัตถุประสงค์ของท่านมีเพื่อเปรียบเทียบ เช่นเปรียบเทียบจำแนกตามอาชีพจำแนกตามภูมิลำเนาสมมุตินะคะหรือจำแนกตามชั้นปีของนักเรียน ถ้าท่านประเมินความพึงพอใจของนักเรียนโรงเรียนก นักเรียนมีตั้งหลายชั้น ท่านอาจจะเปรียบเทียบความพึงพอใจในแต่ละชั้นช่วงชั้น นั้นประชากรตรงนี้ท่านจะต้องแบ่งเป็นพวกพวกซะก่อนช่วงชั้นที่1ช่วงชั้นที่2ช่วงชั้นที่3แล้วท่านเห็นไหมฮะแต่ละพวกจะมีความแตกต่างกันมากที่สุดเห็นสัญลักษณ์แล้วเราก็สุ่มโดยจับฉลาก ในที่สุด sample ก็จะได้3สัญลักษณ์ แต่ถ้าเกิดท่านทำวิจัยมาซะดีเลยสุ่มไม่ดีอ่ะ วิธีนี้มีวัตถุประสงค์ว่าเพื่อเปรียบเทียบแต่วิธีสุ่มตัวอย่างนะคะ ใช้วิธีจับฉลากอะไรจะเกิดขึ้น เกิดจับฉลากสมมติจะเปรียบเทียบชายหญิงมีโอกาสจับฉลากได้ชายล้วนไหม มีแล้วท่านจะปิดงานวิจัยนี้ยังไง จบเลยจบเฮไปเลย นะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบดิฉันขอเสนอโมเดลนี้นะคะก็ไม่ยากนะคะ โมเดลที่4เราเรียกว่า cluster random sampling สุ่มแบบแบ่งกลุ่มหรือยกมาทั้งกลุ่ม เช่นประชากรเนี่ยถ้าดิฉันจะศึกษาความพึงพอใจผู้ใช้บริการห้องสมุดทั่วประเทศโอ้ทั่วประเทศมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ดิฉันก็ บล็อกที่1นะฮะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ดิฉันอาจจะยกมาแค่ภาคเดียวภาคเหนือ มาศึกษาก็ได้ หรือจะยกมาทุกภาคแล้วก็สุ่มเอามานะจะเห็นว่าบล็อกต่างๆอันนี้ มีความเหมือนกัน วัตถุประสงค์จึงไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบ นะดิฉันสรุปการสุ่มแบบคลัสเตอร์คือประชากรมักจะจัดเรียงตามภาคภูมิศาสตร์อยู่แล้ว ใครเคยทานขนมตะโก้บ้าง โอ้ที่ไม่ยกไม่ได้เคยทานเนาะ เหรอคนที่เคยทานอยู่ยุคเดียวกับดิฉันก็เนี่ยชั้นล่างกับชั้นบนมันต่างกันไง ชั้นล่างหวานชั้นบนเค็มชั้นล่างเขามักจะมีอะไรคะ โหเสียดายไม่ได้ประสานศูนย์การเรียนรู้นะให้ทำขนมตะโก้มาเลี้ยง ข้างล่างมี ข้าวโพดสาคูเผือกอู้เยอะแยะหมดเลย